ทุกคนวันนี้เราจะชวนพี่อนนท์ไปกินขนมจีนกันนะคะ พี่อนนท์พี่อนนท์ไปกินขนมจีนกัน
อืมอะไรวะ
กินขนมจีน
ผมกินเหรอ ฮะ
นู่นบ้านพี่เป็นไอ
อืมอะไรวะ สุกแล้วเหรอฮะ ว้าวทุกคน ไปกินขนมจีนสุกแล้วเหรอ สุดยอดเลย กูแจกสักใครตามไปกินขนมจีนน้องมาตามแล้วคนนะไป ง่วงคนผมไม่ค่อยได้นอนคนไปขนมจีนทุกคน เนี่ยยังกินขนมจีนพอแล้วฮะกินขนมจีนกันไปก่อน ไปมากินบ้านนะนะอยู่ใกล้ๆนะทุกคนนะโอ้นี่ทุกคน โอ้โห ขนมจีนครับทุกคนอืมกินด้วย
เนี่ย ยอมหมดแล้วมา
อ่ะเดี๋ยวผมใส่นี่ครับอ่ะมาดูกันนี่ครับ
พ่อเขา
ใส่ไปก่อนครับโอ้โหทุกคน นี่ก็เป็นน้ำยาหยวกแบบมอญนะทุกคนดูดิใส่ผักครับทุกคนนี่ครับ หรือว่าผมเนี่ย นี่ครับทุกคนดูดิครับหมดเกลี้ยงครับผมคนเดียวก็น่าจะหมดแล้วครับทุกคนดูดิ นี่ครับทุกคนแล้วก็นี่เป็นกระเทียมเจียวนะไอ้ตาตาล ใส่ไปทุกคนใส่ไป หมดแล้วครับหมดแล้ว
ตาลยาปรอตื้อจิ
ตาตาลครับทุกคนและก็รอกนะครับน้ำปลานิดหน่อยครับ
ดูแต่ดูนะจานนี้นะ
มัวบ้าพวกพอแล้วก็ใส่พริกนิดนึงครับทุกคน เดี๋ยว
ไอ้กูง่ายจะคุยจังก่อน
พอทุกคนพอแล้ว
เออจะมาเกาฉี่
อ่ะแล้วก็ใส่นี่ครับทุกคนน้ำยาหยวกครับทุกคนนี่ครับ
เราดูจบ กินมะนาวก็กิน
คนดูดิ นี่ทุกคนร้อนๆแล้วก็ดูดูร้อนมาก หอมทุกคน
เนี่ยเออเต้นยังไง เอออยู่ในฟอง
มาดูมาดูโอ้ย
เจ้าของบ้านน่าจะด่าเราผมไปเดี๋ยวไปกินข้างนอกให้ทุกคนดูดู
อร่อย
นี่เอามือใส่ดิ โอ้โหโอ้โหดูไหนเราผมชิมก่อนนะเป็นไงบ้าง นี่
แต่เขาโอ้ในเต้นแล้ว
อืม เรียกคอเรียกคอยอดทุกคนดูดิ อืม
ไปชี้กัน
อร่อยมากครับอืม เว้ย อืม
มันมันแบด
อร่อยเลยครับ อืม ต้องกินแบบนี้ทุกคนนะมันถึงได้แบบรสชาติแบบต้นตำรับของคนมอญนะทุกคนนะ อืม อืมอ้าว อืม
กินเส้นเล็กดีวะ
อีได้
อืม
เขาไปดูนครมาเล่นเก้าเขาเลย
เดี๋ยวเอามาก่อนนะทุกคนดูดิ อืมทุกคนนี่คือจานแรกหมดแล้วคนนะผมก็ไม่กล้าเบิ้ลครับคนนะเกรงใจมากครับคนเมื่อกี้ผมกินไปประมาณสองโลครับทุกคนนะ คือว่าเจ้าของบ้านเขาจะไล่ออกแต่ก็ต้องเอาคนนะ
โอ้โห
เดี๋ยวรสชาติ
อร่อยจริง
ทุกคนเดี๋ยวขอเบิ้ลอีกหนึ่งถ้วยทุกคนนะ ร้อนร้อน ดูควันดิ อืมร้อนๆครับดูดิ คนดูนี่นะเฉียดคอคอมัวอืมหมูดูดิหมูจัดนี่ครับนี่ครับหมูจัดดูดิคนดูครับหมูเฉลิมครับก็คือหนึ่งกะละมังครับดูดิอืม ถูกใจจริงครับทุกคนแบบมันแบบอร่อยแบบบอกไม่ถูกครับทุกคนดูดิน้ำปลาไม่ต้องใส่ครับทุกคนนี่ฮะอ้าว
ไม่ร้อนเลยนะ
ร้อนนิดหน่อยครับทุกคนดูดิ
เอาอย่างนี้จาน
อืม
เอาอย่างนี้จาน
อืมเชียร์บ้างเลยจ้ะ อืม อืม
เออ
เออ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดติดตาม กดแชร์กดกระดิ่งนะทุกคนนะ นะอร่อยมากทุกคนอืมเอาด้วยดูดิ
ยอด